มาเปิดเตานะครับ อันนี้เตาที่ออกแบบใหม่นะครับ อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะครับ เป็นครั้งที่2ในการเผานะครับ เพราะอันนี้เราเลียนแบบเตาอิวาเตะนะครับของญี่ปุ่นนะครับ เรื่องของการมีฉนวนนะครับ อันนี้เราปลูกป่านะครับ ไม้เราเยอะขึ้น เมื่อไม้เราเยอะขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ไอ้เตาที่ใช้ถัง200 ลิตรเนี่ย มันน้อยเกินไปสำหรับในการเผาแต่ละครั้ง เราก็เลยประยุกต์นะครับ เป็นเตาใหญ่ขึ้นนะครับ ด้วยการปิดอยู่ข้างหลังครับทั้งปิด นะครับ อันนี้ก็เป็น ปล่องเก็บนกคนไม้ที่ปิดไว้นะครับ อันนี้ก็เย็นแล้วนะครับ เราปิดมาได้5 วันแล้วนะครับ เย็นแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ ช่องที่เอาไม้เข้า อันนี้เป็น ปล่องควันนะครับ ที่เก็บนกควันไม้ อันนี้ก็เป็นท่อเก็บนกควันไม้นะครับ นี่ปล่องนะครับ นี่เราจะมาเปิดเตานะครับ เราก็ใช้แผ่นเหล็กนะครับ แต่เราจะมีเส้นเหล็กด้วย เพื่อ นี่ครับ โอ้โหยังไม่น่าจะได้นะครับ ยังร้อนอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไว้ก่อนนะครับ ยังเปิดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไว้ EP ต่อไปนะครับ อันนี้ปิดมา5 วันแล้วนะครับ ยังร้อนอยู่เลยนะครับ ยังร้อนอยู่เลยนะครับ ปิดมา5 วันแล้วนะครับ เดี๋ยว EP ต่อไปนะครับเดี๋ยวติดตามนะครับ ในการเปิดเตานี้นะครับ โอเคครับผม